ในลำดับถัดไปนะครับ ก่อนที่ เราจะเข้าสู่ช่วงระดมสมองนะครับ ในโอกาสนี้ครับผมเชิญเรียนท่าน เชิญท่านรองอธิการบดีนะครับ ผู้ช่วยอาจารย์ดร.พีรธร บุญยพันธ์นะครับ ได้กรุณาแนะนำแนวทางในการระดมสมองจัดทำแผนการพัฒนางาน และสำรวจความต้องการในการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรกับเรียนเชิญครับ
โอเคครับผมพูดไม่เยอะนะครับเพราะว่าท่านที่การพูดหมดแล้วนะฮะผมคงเป็นการแนะนำว่า ในช่วงของการแบ่งกลุ่ม เราจะคิดอะไร และเราจะ ตอบคำถามนะฮะที่เราจะมาปรับปรุงการทำงานแล้วก็ คิดเรื่องของการพัฒนาคนพัฒนางานกันยังไงนะโจทย์ของผมคือได้ว่า PowerPoint แผ่นเดียว นะฮะให้พูดให้เร็วที่สุดสั้นที่สุดแล้วก็แนะนำถึงกระบวนการนะครับซึ่งมีแบบฟอร์มต่างหากนะฮะวันผมก็จะใช้เวลา แบบ PowerPoint แผ่นเดียวผมก็เลยขอ2แผ่นว่าขอ ชื่อสักแผ่นหนึ่งนะแล้วก็เนื้อหาสักแผ่นหนึ่งนะครับก็คงเป็นการพูดให้เห็นถึงการอธิบายเชิงตอบคำถาม นะที่ท่านจะต้องมานั่งทบทวน การบริหารจัดการงานในหน้าตักของท่านว่าที่เราทำอยู่ เราได้ทำในรูปแบบที่ควรจะเป็นแล้วหรือไม่ หรือมันมีปัญหาติดขัดอะไรหรือมันควรจะไปในทิศทางอย่างไรนะครับ ก็ผมใช้คำว่า rethinking mission management นะฮะคือเรามาทบทวนวิธีคิดในการบริหารพันธกิจหรือภารกิจในหน้าตักท่านกันนะครับ ก็ อย่างแรกนะครับที่เราต้องเข้าใจก่อนก็คือว่า เราตั้งต้นด้วยการที่เรามี ภารกิจและความรับผิดชอบอยู่ นะฮะทุกท่านในหน้าตักของท่านมีภารกิจและความรับผิดชอบอยู่นะครับ เราจะได้รับโจทย์ในการดำเนินภารกิจ ต่างๆตลอดเวลานะครับซึ่งโจทย์อันนั้นเนี่ยเราต้องแปลงให้มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า นะฮะ เป้าหมายสุดท้ายหรือ N นะ ท่านอยู่ตรงนี้หน่วยงานของท่านอยู่ตรงนี้ ท่านต้องไปถึงเป้าหมายสุดท้ายหรือ N ให้ได้ เช่นกบค นะฮะ พันธกิจก็คือเรื่องของการบริหารคนพัฒนาคน แล้วก็ทำรงรักษาคน นะฮะโดยมี N ก็คือทำยังไงให้มหาลัยมีคนมีกำลังคนที่จะขับเคลื่อนต่อไปข้างหน้า กองคลัง มีภารกิจ นะฮะมีโจทย์คือได้รับงบประมาณมาแต่ละปีต้องบริหารจัดการในการใช้จ่ายงบประมาณให้ถูกต้องเป็นไปตามระเบียบ นะนั่นคือเป้าหมาย ใช่ไหมเป้าหมายเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยนะคำถามแรกที่อยากจะถามท่านคือ ท่านเห็นโจทย์และเป้าหมายสุดท้ายของท่านหรือยังว่า คืออะไร แต่เป้าหมายสุดท้ายของท่านนั้นเนี่ย เป็นเป้าหมายสุดท้ายที่สอดคล้องกับเป้าหมายของมหาวิทยาลัยหรือไม่ นะครับ หลายครั้งเรามักจะทำงานด้วยความหลงลืม เหมือนที่ท่านอธิการได้กล่าวไปแล้วก็คือว่า เราเรียกว่า goal displacement ก็คือการทำงานโดยใช้ นะฮะ เรื่องอื่นมาแทนที่เป้าหมาย เช่น กฎระเบียบแทนที่เป้าหมาย นะฮะเป้าหมายคือการให้บริการแต่กฎระเบียบเป็นเครื่องมือ เรามักจะใช้ กฎระเบียบเป็นเป้าหมาย ใช่ไหมแล้ว ใช้การให้บริการเป็นเครื่องมือนั่นคือ goal displacement หรือเปล่าเช่น ท่านไปติดต่องานที่หน่วยงาน ท่านจะพบว่าเอกสารมาครบไหมไม่ครบกลับไป นั่นคือ goal displacement ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอย่างแรกท่านมองเห็นเป้าหมายของท่านแล้วหรือยัง เมื่อเห็นเป้าหมายแล้วนะฮะเมื่อเห็น N แล้วก็จะตามมาด้วยการค้นหาวิธีการนะครับ ที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นนั่นก็คือ mean หรือวิธีการที่นำไปสู่เป้าหมายหรือมรรควิธีหนทางที่ไปสู่เป้าหมายนั้นจะทำยังไงให้บรรลุเป้าหมายนั้นให้ได้ mean มาที่หลัง N เสมอ โดยส่วนใหญ่เรามักจะทำงานโดยการ ทำงานแล้วค่อยนึกถึงเป้าหมายที่หลัง นะเวลาผมสอนเรื่องการวางแผนผมมักจะยกตัวอย่างโมเดลของนิสิตมน.นะฮะเด็กมน.ก็กระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ซ้อนกันไป2คนนะฮะ เธอนะฉันหิวแล้วไปเถอะ ก็กระโดดซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์วนรอบ นะฮะบริเวณข้างมอนะฮะประทักษิณ3รอบ แล้วก็มาจอดตรงหน้าหอที่เดิม แล้วก็ถามว่าเธอตกลงกินอะไรดี กินหน้าหอนี่แหละ จะได้ไม่ต้องเลือกมาก มีนมาก่อน End ไงมันเลยผิด ใช่ไหม ไม่ได้ถามก่อนว่าหิวแล้วโจทย์คือหิวแล้วจะกินอะไรคือ End แต่กระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ก่อนแล้วก็ซ้อนกันวนรอบมหาวิทยาลัยไปมา3รอบสุดท้ายก็กินที่หน้าหอตัวเองนี่คือสิ่งที่เรามักจะทำงานผิดพลาดเสมอ ก็คือการนำ End มาก่อน mean เพราะฉะนั้นที่ให้ดูภาพนี้ก็คือเรามีฟังก์ชันเรามีภารกิจมีความรับผิดชอบต้องมองเห็น End ก่อนแล้วตามมาด้วย mean นะฮะและทำงานอยู่บนหลักการเหล่านี้หรือไม่นะคำถามต่อไปนะฮะท่านทำงานอยู่บนหลักการเหล่านี้หรือไม่คือการแชร์ resource กองนี้เครื่องไม้เครื่องมือไม่พอขอยืมกองนี้ได้ไหม คนตอนนี้งานไม่พอเป็นงานเฉพาะกิจขอยืมคนจากกองนี้มาช่วยได้ไหม เราเคยแชร์ resource กันไหม แชร์ความรับผิดชอบแชร์ responsibility เราเคยรับผิดชอบงานร่วมกันไหมหรือนี่งานฉันนี่งานเธอคนละหน้าตักกันไม่เกี่ยวกันนะฮะ แชร์ capacity นะฮะ มีศักยภาพที่จะแบ่งปันกันได้ไหมในการทำงาน และสุดท้ายคือแชร์ความร่วมมือ นะฮะนี่คือหลักการสำคัญในการทำงานอยู่บนฐานของการคิดคือมองเห็น N แล้วคิดถึง mean นะฮะเสร็จแล้วนะฮะเมื่อเห็น N และ mean แล้วมีหลักการในการทำงานแล้ว ท่านได้ทำงานโดยการแบ่งงานอย่างดีแล้วหรือยังนะฮะการแบ่งงานที่ท่านที่การพูดเมื่อกี้ก็คือเรื่องของ value chain management ไง ต้นน้ำ ทำอะไรนะฮะต้นน้ำทำอะไรนะฮะกลางน้ำทำอะไรปลายน้ำทำอะไรเพื่อเริ่มจากหน้าที่ของท่านที่ท่านยืนอยู่เนี่ยไปจนถึงปลายทางหรือไปสู่โกให้ได้ เห็นไหมเปลี่ยน N เหล่านั้นให้เป็นโกคือเป้าหมายที่ต้องการจะบรรลุ นะครับผลที่ต้องการจะไปให้ถึงเส้นชัยที่ต้องการจะไปให้ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นท่านต้องมาคิดต่อไปว่าเมื่อท่านเห็น N และ mean แล้วรู้หลักการในการทำงานแล้วท่านต้องทำ goal setting และแบ่งงานครับ ท่านได้แบ่งงานอย่างดีแล้วหรือยัง ท่านได้จัดกระบวนการทำงานอย่างสอดคล้องกันแล้วหรือไม่ จากต้นน้ำเริ่มต้นจากการคิดก่อนว่าเราต้องเริ่มต้นด้วยอะไรเช่นถ้าท่านจะทำแผนต้องเริ่มต้นด้วยการมีข้อมูล เห็นไหมเมื่อมีข้อมูลแล้วท่านรวบรวมข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ในการวิเคราะห์หนทางเลือกในการที่จะไปสู่เป้าหมายใช่ไหมแล้วก็กำหนดออกมาเป็นแผนงาน ถ้าท่านจะให้บริการนิสิต ในเรื่องของ นะฮะอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ท่านต้องมีอะไรบ้างอยู่ในมือตั้งแต่ต้นน้ำ นะฮะ ต้องเข้าใจนิสิตก่อนไหม นะฮะหาข้อมูลเกี่ยวกับนิสิต ให้บริการ แล้วสุดท้ายก็ประเมินผลไง ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบรรลุไหมในการให้บริการนิสิตนั้นเพราะฉะนั้นการทำงานนะครับในการ เริ่มต้นนะครับ จากสิ่งที่ท่านมองเห็น N ท่านทำ goal setting เสร็จแล้วก็คือเป้าหมายที่ท่านต้องการให้บริการคืออะไรเช่นความพึงพอใจ นิสิตกลับไปยิ้มแย้มแจ่มใสนิสิตได้รับบริการที่ดี นะฮะท่านทำหน้าที่เป็นกองบริหารบุคคลมีคนมานั่งทำงานพร้อมด้วยความสามารถท่านทำงานเรื่องกองคลังดูแลตรวจสอบเอกสารนะฮะพัสดุได้พัสดุมาใช้ตามเวลาและไม่ผิดระเบียบไม่มีใครติดคุกนั่นคือ N ส่วน mean ก็ต้องมาคิดกันต่อว่าต้นน้ำของท่านคืออะไร นะกลางน้ำคืออะไรและปลายน้ำคืออะไรให้ชัดเจนนะครับหลังจากนั้นเมื่อท่านเห็นภาพแบบนี้แล้วแบ่งงานแล้วจัดกระบวนการจัดกระบวนทัพที่ดีแล้วนะฮะ ท่านก็ มากำหนดนะฮะ resource ท่านต้องใช้อะไรเท่าไหร่ ใช้เงินเท่าไหร่ใช้งบประมาณเท่าไหร่ใช้ทรัพยากรเท่าไหร่นะฮะแล้วก็กำหนดในแต่ละกิจกรรมแต่ละกระบวนการขั้นตอนว่า target และ objective หรือวัตถุประสงค์และเป้าหมายในการขับเคลื่อนงานย่อยๆแต่ละงานพูดง่ายๆกองหนึ่งกองเมื่อจะขับเคลื่อนงานก็จะมีภารกิจย่อยๆถูกไหมฮะ กองบุคคล ต้องการให้มีคนมานั่งทำงานแล้วมีศักยภาพในการขับเคลื่อนมหาลัยได้ รับคนเข้าพัฒนาคนทำลงรักษาคนเอาไว้ในแต่ละ กิจกรรมกิจการเป้าหมาย คืออะไร ต้องชัดเจน คำถามตรงนี้ก็คือว่าท่านได้ elaborate และกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วหรือยังในการทำงานหรือท่านคิดว่ามันคือการทำงานตามความเคยชิน ทำมาแบบนี้แหละก็ทำแบบนี้ต่อไปโดยที่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราจะทำจะนำไปสู่ผลพวงอะไร นะฮะเมื่อกำหนดเป้าหมายย่อยแล้วนะฮะขั้นถัดไปท่านก็กำหนดทีมไง และ task ก็คือกระบวนการ นะ เป้าหมายที่ทำในแต่ละขั้นนะฮะทุกอันนะครับก็กำหนดเหมือนกันคือกำหนดทีมงานที่จะมาทำมอบหมายภารกิจหน้าที่เรื่องนี้อ้าว นะฮะสมชายสมหญิงสมศรีไปทำเรื่องนี้นะฮะ อะไรดีค่ะนะฮะ สมชาตินะฮะสมหวังและนะฮะสมประสงค์ไปทำ นะฮะ โดยกำหนดกระบวนการและขั้นตอนในการทำงานในแต่ละ ส่วน นะฮะให้เหมาะสม นะฮะ เพื่อไปสู่เป้าหมายนั้นๆเห็นไหม เมื่อท่านดำเนินการอย่างนี้แล้ว ถ้าท่านทำได้ มันก็จะเกิดสิ่งที่ตามมาก็คือ ผลของงานแต่ละงาน ก็คือสิ่งที่เรียกว่า output คำถามในส่วนนี้ก็คือว่า output ที่เกิดขึ้นน่ะ มันใช่ไหม ในสิ่งที่ท่านต้องการให้เกิด แล้วท่านวัดผลมันหรือยังว่ามันสมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่ท่านควรจะทำหรือยัง นะฮะ output ทั้งหมดทั้งปวงที่เกิดขึ้นนะฮะก็จะทำให้เกิดการตอบสนองต่อ goal หรือเป้าหมายสุดที่ท่านต้องการเรียกว่า outcome ไง outcome คือผลที่เราต้องการให้เกิด นะฮะ เรา recruit คน ไม่ใช่แค่ต้องการได้คนนะ เรา recruit คนเพื่อที่ต้องการให้มหาลัยมีกำลังคนเพียงพอและขับเคลื่อนมหาลัยไปได้ เราจัดซื้อจัดจ้างพัสดุไม่ใช่เพื่อต้องการใช้เงินให้หมดแต่ต้องการให้มีเครื่องไม้เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์เพื่อมาใช้ในการทำงาน นะฮะ เอาคำสุดท้ายเกิดหรือเปล่า นะท่านต้องมองเห็นและในขณะเดียวกันท่านต้องควบคุมสิ่งที่จะตามมาคือ Impact ซึ่งอาจจะมีทั้งด้านลบและด้าน บวก ท่านต้องควบคุม Impact เหล่านี้ให้ได้ ท่านได้ควบคุม Impact เหล่านี้แล้วหรือยัง ท่านจะเห็นกิจกรรมหลายเรื่องที่ท่านทำออกไป นะฮะมันมี Impact ทั้งด้านบวกและด้านลบ นะเช่น ท่านจัดนะฮะการให้บริการนิสิต นะฮะ แน่นอนนะฮะนิสิตอาจจะมีความสุขกับบริการนั้นนะฮะ แต่ในขณะเดียวกันอาจจะมี Impact ต่อกลุ่มคนที่เกี่ยวข้อง นะฮะ ท่านนะฮะจัดสวัสดิการให้กับบุคลากรนะฮะบุคคลที่เกี่ยวข้องอาจจะมีความสุขคือบุคลากรแต่จะมี Impact ด้านอื่นตามมาเราควบคุม Impact เหล่านี้หรือยังซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่เกิดขึ้น Output Outcome และ Impact นี้คือสิ่งที่เรียกว่า Result หรือผลลัพธ์ที่เราต้องการ คำถามก็คือว่า ท่านเน้น ผลลัพธ์หรือเน้นกระบวนการในการทำงาน โดยส่วนใหญ่เราเน้นกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ เพราะเรามักไม่กลับมาดูว่าผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรแต่เราย้อนกลับไปดูว่ากระบวนการที่ทำถูกต้องตามระเบียบหรือไม่ใช่หรือเปล่า มันอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมานั่งทบทวนว่าเราได้คำนึงถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในการทำงานมากน้อยแค่ไหนยังไงเป็นอีกโจทย์หนึ่งที่นะฮะท่านอาจจะต้องไปคุยกันนะครับ ต่อไป ท่านก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่ท่านมีกองหนึ่งกองเท่านั้นอาจจะมีกองอีกหลายกอง นะฮะที่ทำงานคู่ขนานไปกับท่านเช่นกองแผนกองบุคคลทำงานคู่ขนานกันไปเรื่องอัตรากำลังกองคลังกับคณะทำงานคู่กันไปเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณนะฮะแล้วก็หน่วยงานอื่นๆอีกเยอะแยะไปหมดเลยก็ทำงานคู่ขนานกันไปก็จะมีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอย่างเงี้ยแหละครับก็นำไปสู่ผลเหมือนกัน result ต่างๆสิ่งที่ต้องคิดต่อไปก็คือว่า เราได้เชื่อมโยงผลการดำเนินงานของแต่ละหน่วยเข้าด้วยกันหรือไม่ หรือท่านคิดว่า คณะ คือรัฐอิสระหนึ่งรัฐ กองคือเมืองอิสระหนึ่งเมืองต่างคนต่างทำงานผลของใครก็คือของมันไม่เกี่ยวกันเลยทั้งสิ้น นะฮะกองนั้นทำงานไปก็ปล่อยเข้าไปนะฮะผลเป็นยังไงก็ไม่รู้นะฮะกองนี้ทำงานไปผลไงก็ไม่รู้นะครับไม่เคยได้คุยกันถึงผลงานที่เกิดขึ้นไม่เคยเชื่อมโยงกันเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถบรรลุเป้าหมายความสำเร็จของงานได้เลยถ้าเราไม่ เชื่อมโยงผลการดำเนินงานที่เรียกว่าเราต้องทำ result based management ไง ให้ความสำคัญกับผลมากกว่ากระบวนการส่วนกระบวนการนั้นเป็นเครื่องมือที่นำไปสู่ผลนะฮะและเราควรจะต้องมีการวัดผลซึ่งเมื่อก่อนเราใช้ KPI ใช่ไหมท่านมีการกำหนด KPI แล้วหรือยังในการวัดผลงานไม่ใช่เฉพาะผลคนนะผลของงานที่เกิดทั้งองค์กรท่านเคยวัดไหม นะแล้ววัดแล้วได้ผลหรือไม่อย่างไร ซึ่งปัจจุบันยังไม่ได้ใช้ KPI แล้วใช้สิ่งที่เรียกว่า OKR ท่านได้กำหนดสิ่งเหล่านี้อย่างชัดเจนแล้วหรือไม่อย่างไร ผลการดำเนินงานของคณะของหน่วยงานของกอง ท่านมีอะไรเป็นตัวบอกได้ว่าสำเร็จ เช่นกบคบอกได้ไหมว่ากบคสำเร็จในการทำรงรักษาคนใช่ไหม จะดูจากอะไร เช่น ไม่ได้ดูว่าผอ.ได้เงินเดือนขึ้น หรือผอ.ได้ถูกการประเมินดีนะ แต่ต้องดูจากเช่นนะครับ อันที่ 1 อัตราการเข้าออกหรือ turnover rate ใช่ไหมกองคลังทำงานได้ผลไหม ไปดูจากอะไรไม่ได้ดูว่าผอ.ถูกประเมินดีไหม แต่ไปดูว่าผลการเบิกจ่ายเป็นยังไง เวลาสตง.เข้าตรวจแล้วมีคอมเมนต์มากน้อยแค่ไหน อันนั้นคือสิ่งที่เรียกว่า OKR ไงนะฮะและต้องเชื่อมโยงผลเหล่านี้เข้าด้วยกันให้ได้นะครับ และสุดท้ายการจะเชื่อมโยงผลเหล่านี้เข้าด้วยกันได้นั้นเนี่ยก็ต้องเชื่อมโยงงานไงครับ ท่านเชื่อมโยงผลอย่างเดียวไม่ได้หรอก ท่านต้องทำงานร่วมกัน สิ่งที่เราขาดอยู่อย่างหนึ่งแล้วเราจะต้องมาคุยกันก็คือสิ่งที่เรียกว่า cross functional management นะฮะหรือการทำงานข้าม สายงาน นะฮะข้ามภารกิจ เชื่อมโยงภารกิจที่เกี่ยวข้องกัน เช่น แผนกับบุคคล เวลาทำแผนเรื่องกำลังคน แผนกองแผนกับกองบุคคลต้องคุยกันใช่ไหม นะเวลาเราของบบูรณาการ งบบูรณาการถือว่าเป็นบริการวิชาการ กองบริการวิชาการต้องคุยกับกองแผนใช่ไหมในการทำงบบูรณาการ นะฮะเวลาเราทำเรื่อง ความเสี่ยง นะ กองประกันคุณภาพมีหน่วยตรวจสอบภายในอยู่ในนั้น ก็ต้องคุยกับกองแผนงานใช่ไหมและคุยกับคณะใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเรื่อง cross function ที่ต้องทำงานเชื่อมโยงกัน คำถามตรงนี้ก็คือ เราได้มีกลไกและวิธีการในการประสานงานและเชื่อมโยงงานกันมากน้อยแค่ไหนอย่างไร และเราได้ดำเนินการประสานงานอย่างประสบความสำเร็จหรือไม่นะฮะอันนี้คือภาพรวมนะครับที่อยากนำเสนอแผ่นเดียวนะฮะในการอธิบายว่าเดี๋ยวเราคงจะต้องมาทบทวนว่าสิ่งที่เราทำไปแล้ว และเราจะต้องทำต่อไปนั้นเนี่ยเราได้ทำในสิ่งที่ควรจะเป็นแบบนี้หรือไม่อย่างไร เราขาดตกบกพร่องตรงไหน และเราจะเสนอแนวทางแก้ไขยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนแบ่งกลุ่มนะครับผม PowerPoint ผมหมดแล้วนะครับ นะฮะก็จะให้ดูเอกสารในการแบ่งกลุ่มนะครับว่า เราจะแบ่งกลุ่มเพื่อจะทำภารกิจนะครับ เรื่องที่หนึ่งก่อนก็คือ อยากให้ท่านคุยกัน นะครับว่า สิ่งที่ เราจะทำต่อไปเนี่ยนะครับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยหรือภารกิจอื่นๆที่ท่านจะต้องทำเนี่ยนะฮะ ภารกิจท่านมีอะไรบ้าง ประเด็นปัญหาที่ท่านพบหรือความต้องการในการพัฒนามีอะไรบ้าง แนวทางในการพัฒนาจะทำยังไงโครงการที่ท่านจะเสนอจะทำโครงการอะไรวัตถุประสงค์และกลุ่มเป้าหมายนะครับและคาดว่าจะใช้เวลาประมาณกี่เดือนนะครับก็ให้ท่านระดมสมองแล้วคุยกันในลักษณะนี้นะครับยกตัวอย่างนะฮะผมทำตัวอย่างไว้ให้เลยเพราะว่าเวลา ท่านดูท่านจะได้ง่ายขึ้นนะครับไม่สับสนในการทำนะครับจะได้เป็นแผนงานที่เราจะเอามากำหนดในปีนี้ว่าเราจะเลือกบางเรื่องเนี่ยนะครับมาดำเนินการได้เลยนะครับ โอเค ยกตัวอย่างเช่นนะครับเรื่องที่1นะครับ ตัวอย่างภารกิจเรื่องการจัดทำแผนนะครับ ความต้องการในการพัฒนาคือหรือปัญหาคือขาดข้อมูลเพื่อการตัดสินใจ เห็นไหมฮะทำยังไงล่ะถ้าขาดข้อมูลในการตัดสินใจก็ต้องพัฒนาและจัดทำระบบฐานข้อมูลหรือที่การเรียก Data Platform นะฮะก็ทำเป็นโครงการจัดทำแผนนะและระบบฐานข้อมูลนะครับเพื่อมีกรอบและแนวทางในการบริหารจัดการแล้วก็สอดคล้องกับที่ทางมหาลัยนะครับกลุ่มเป้าหมายนะครับกำหนดไปแล้วก็จบด้วยเวลานี่คือสิ่งที่อยากให้ท่านคุยไม่เยอะครับนะแต่ท่านต้องคิด ในบนพื้นฐานของการมองถึงสิ่งที่ควรจะเป็นก่อนว่ามันควรจะเป็นยังไงและขาดอะไรนะครับอันนี้คือแผ่นที่1ที่ฝากท่านนะครับในการทำวันนี้นะฮะ2นะครับเมื่อทำเรื่องนี้เสร็จแล้วนะครับก็อยากจะฝากท่านนิดนึงก็คือว่าในเมื่อมาเจอกันแล้วเนี่ยท่านช่วยดูนิดนึงว่าเราขาดหรือเราต้องการพัฒนากำลังคนเรื่องอะไรอีกบ้างในด้านสมรรถนะนะฮะเนื่องจากว่าเราขาดการพัฒนาสมรรถนะมาระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ให้ท่านลอง list ออกมาครับว่า5อันดับ ของผอ.กองที่ท่านคิดว่าจะพัฒนามีเรื่องอะไรบ้างนะฮะ5อันดับของหัวหน้างานที่ท่านต้องการพัฒนามีเรื่องอะไรบ้างและ5อันดับของบุคลากร ระดับปฏิบัติการมีอะไรบ้างที่ควรต้องพัฒนานะครับท่านใส่มาให้เราเดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลไปสังเคราะห์วิเคราะห์และเราจะจัดทำหลักสูตรในปีนี้เพื่อจะพัฒนาบุคลากรนะฮะซึ่งเราห่างหายกันไปนานนะฮะก็จะได้2เรื่องวันนี้คือแนวทางพัฒนางาน และแนวทางพัฒนาคนนะครับก็เดี๋ยวขอให้ท่านได้ช่วยกันแบ่งกลุ่มนะครับแล้วก็ดำเนินการตามที่เสนอขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ ท่านรองอย่างสูงนะครับที่แนะนำแนวทางในวันนี้นะครับ เพื่อให้การบริหารเวลานะครับ มีประสิทธิภาพนะครับผมขออนุญาตอย่างนี้นะครับ กลุ่มที่เราจะแบ่งกันนะครับตามเอกสาร โดยกลุ่มที่1และ2เนี่ยนะครับจะอยู่บนนี้นะครับ301นะครับ กลุ่มที่ 3 ที่ 4 กลุ่มที่3เนี่ยนะครับ จะอยู่ห้อง 208 นะครับ กลุ่มที่ 3 จะอยู่ห้อง 208 กลุ่มที่ 4 จะอยู่ห้อง 209 นะครับ 209 โดยแต่ละกลุ่มนะครับจะมีทางทีมงานของกบคนะครับ คอยดูแลนะครับ กลุ่มที่ 1 จะเป็นปัทมานะครับ กลุ่มที่ 2 จะเป็นไนท์นะครับ กลุ่มที่ 3 จะเป็นส้มโอ กลุ่มที่ 4 จะเป็นป๋อมนะครับ จะคอยดูแลอำนวยความสะดวกต้องการอะไรขอได้จากเจ้าหน้าที่ของกบคนะครับ เพื่อการบริหารเวลามีประสิทธิภาพนะครับ เรา พักเที่ยงทานข้าวชั้นล่างนะครับ หลังจากนั้นจะระดมสมองต่อจนถึงบ่าย 2แล้วก็จะนำเสนอ 4 กลุ่ม ใครพร้อมก่อนขึ้นก่อนได้ครับ หรือจะเรียงลำดับก็ตกลงกันสุดแล้วแต่เราจะดำเนินการตามนี้นะครับ ขอทุกท่านโชคดีครับ แยกย้ายกันระดมสมองครับ กลุ่มที่1นะครับ กลุ่มที่ 2 อยู่บนนี้นะครับ กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 อยู่บนนี้นะครับ กลุ่มที่ 3 208 ครับ กลุ่มที่ 4 20